ชันชันชัน นี่เลย
เฮ้ย กลับมาพร้อมตู้อย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ครับ
เฮ้ย เฮ้ย อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย มันคืออะไรเนี่ย
นี่คือคาราโอเกะ
เออ แล้วยังไง ใช้ยังไง
อยากรู้ไหมว่ามีวิธีการใช้ยังไง
อยากสิ
ง่ายๆเลยครับผม
ยังไงครับ ยังไง ยังไง
ง่ายๆเลยนะ
ขั้นตอนแรก
นี่คือไมค์นะครับไมค์ครับไมค์ระวังด้วย
เออจ้ะ อย่าหยิบไมค์ผิดนะ ไมค์ดิฉันบอกว่าคนอื่นน่ะ ถ้าณเดชน์ไปยืนอย่าไปหยิบไมค์ณเดชน์
โล โล
มันจะร้องไม่ค่อยออก เสียงมันจะฟิตฟิต
วิธีใช้ง่ายมากเลยค่ะ
ยังไงจ๊ะ อะไรนี่
คล้ายๆเดิมกับ vending machine ของเลนะคะ
อ๋อ
เอามันฝรั่งหยอด
ใส่ลงไป
ใส่ลงไป
ใส่ลงไปในรู
ขออนุญาตเลยนะคะ
เอาเลยเลย
ชุบ
ตุ๊บ
อ่า
ทีนี้จะขึ้นมาว่าจะให้เลือกร้องคู่กับพี่ณเดชน์หรือว่าให้ร้องคู่กับพี่ญาญ่านั่นเอง
อ๋อ
ถ้าสมมติว่าผมจะร้องนะครับผมจะไม่ร้องกับตัวเองแน่ ผมจะร้อง
โอ้แกจะร้องกับตัวเองทำไม แกจะบ้าเหรอ
แล้วก็มาคลิกตรงนี้เลย
อ๋อ เรื่องร้องกับญาญ่า
นี่ แล้วเราจะมีกล้องด้วย
เห็นไหมคะ
นี่นะ
นี่เลยค่ะ
พี่ญาญ่าน้องญาญ่าอยู่ตรงนี้นะกำลังจะร้องเราก็จะร้องตีคู่กัน
อ่า
ใส่แบบแดงและใส่มือดีจัดตามกับโลชั่นและบิกินี่
นี่
อ่า
ให้โดนใจก็ต้องเสียงดนตรีหยิบอูคูเลเล่ก็ดีคอซี
แค่นี้คงไม่พอถ้าจะให้ดี
ญาญ่าร้อง
summer นี้ก็ต้องมี
เออ อ๋อคุณร้อง
พร้อมกัน
อ้าว
คราวนี้ร้องเสร็จก็จะมีผลคะแนนให้ด้วย
เหรอ
แต่ก่อนอื่นต้องมาถ่ายรูปกันก่อน
อ๋อเหรอ คือถ้าถ่ายกับญาญ่าญาญ่าก็ยืนอยู่
นี่จะมีรูป ญาญ่า ใช่ใช่ไม่ว่าคุณผู้ชมนะ จะถ่ายรูปกับใครก็บอกนะถ้าสมมติเลือกณเดชน์คุณก็จะได้ถ่ายกับณเดชน์ถ้าคุณเลือกญาญ่าก็ถ่ายกับญาญ่า
อ่ะ ณเดชน์ยืนด้านนี้ ตอนนี้ณเดชน์ถ่ายกับญาญ่า
แล้วกดให้หน่อยนะครับ
เออช่วยกันช่วยกัน สองคนนี้ดีนะเอ้ยคุณแอบอิงนะแอบอิงนะ 3 2 1ย้ำพอดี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 
โอเค นี่แล้วไม่ได้ถ่ายรูปได้อย่างเดียวส่งอีเมลได้ด้วย
เออ